สวัสดีครับ ผมอาจารย์วงศกรศรีธันนะครับศูนย์เรียนรู้บ้านเห็ดอุดรธานี วันนี้ผมจะพาเข้าชมฟาร์มเห็ด ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ในโรงเรือนเห็ดนางฟ้านะครับ ผม โรงเห็ดนางฟ้าขนาด2x6 สามารถจุก้อนได้ 1,600 ก้อนนะครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เห็ดกำลังออกสวยงามมากเลยครับ ลักษณะเด่นของเห็ดของเรานะครับ ผมเห็ดนางฟ้าภูฐานสีดำนะครับ จะออกดกดำดี ดอกหนาขาใหญ่และน้ำหนักดีนะครับ ในเรื่องรสชาตินี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ จะหวานนุ่มอร่อยมากเลยครับ และสำหรับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมบรรยากาศภายในโรงเห็ดเชิญเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับดอกเห็ดของเราครับ ทั้งออกดอกทั้งสวยใช่ไหมครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะสั่งซื้อก้อนเห็ดนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0807462130 และเบอร์ 0897511920 ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ